ฮะ
สวยแหละ
หมายถึงเสื้อเหรอครับ
นี่ผมผมมี story คือคือผมมาสั่งทำใช่ไหมแล้วก็บอกว่า บอกบอกเขาว่ารีบรีบรีบหน่อยเขาบอกว่าแล้วแล้วคือผมสั่งตอนบ่ายสองมาสั่งสองเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าสั่งจะพูดไม่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
มาส่งตอนสองทุ่ม
สั่งบ่ายสองมาส่งสองทุ่ม
อืม
อันนี้ get ยังอ๋อ get แล้ว
เอ้ย
พูดฮะครับ
แป๊บหนึ่งอะไรนะ
อ๋อมันมันมันแว่นแว่นแว่นปลอมแว่นปลอม
อ๋อ
มันทะลุได้มันทะลุได้
อ่าครับผมนะเหมือนว่าเป็นเหมือนว่าเป็นอากาศแถวนี้เลย
เอาไว้ตรงกลาง
อ๋อตรงกลาง
เอาไว้
นะฮะก็
เอาเอามายืน ใครเอามายืนประดับครับเนี่ย พูดเล่นพูดเล่น
เอ้ย งั้นเอานี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวงั้นขอทักทายพี่ๆทั้งทั้งทุกจุดก่อนแล้วกันนะครับเพราะวันนี้อาจจะแบบ
ได้
ใช่ใช่
ไม่ได้ถึงว่าตอนแรกมาร้องเพลงกัน
ข้างหลัง ขวา ซ้ายโน่นนี่
ครับขวาซ้ายด้านหลังก็ทั้งบนข้างบนด้วยนะครับก็
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
หลายคนอาจจะรู้จักพวกเราแล้วตะกี้มีการแนะนำตัวไปกันหรือยัง
ยัง
ยัง
อ่างั้นงั้นเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลยแล้วกันมา
อ่ะพี่ทีละทีละคนเลยเนาะ
อ้าว
โอเค
ทีละคนเลยครับก็
โอเคครับมาเริ่มเลยครับพี่คนแรกอ๋อไม่ใช่หมายถึงพวกเราสิ เออ ก็เริ่มจากนี่ครับอ่านายเอกจากเรื่อง Love Sick 2.4ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
อ่าผมนางเอกครับ ไม่ใช่นายเอก
ผมยาวเชียวนะฮะ
เฮ้ยเรามีผมแล้วนี่
นี่บิดซะด้วยเฮ้ยแนะนำตัวก่อนเผื่อแบบมี
อ่าอ่าโอเคก็
แฟนคลับหน้าใหม่ๆแถวนี้
ก็ใครนั่งใหม่ๆครับ ก็ผมโปรเกรสนะครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วก็เชิญพระเอกของ Love Sick 2.4 ครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับแอลมอนครับ
ครับ แล้วก็ผมนะครับ ตัวประกอบประจำ Love Sick 2.4 ครับกิตเองครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมาเรียนนะฮะ
เออไม่ค่อยไม่ค่อยในเรื่องไม่ค่อยมาเรียนในเรื่องไม่ค่อยมาเรียน
นะครับก็นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้มาติดตามกันก็เดี๋ยวกลับก่อนครับสวัสดีครับ
เอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิ
เออ มาอย่าง
เฮ้ยปกติแบบเวลาเรารวมพลอ่ะคนไม่เยอะขนาดนี้ไงแบบทำตัวไม่ถูกอ่า
ใช่เราทำตัวไม่ค่อยถูกนี่มีข้างหลังอีกนะ
ใช่
ใช่ปกติอาจจะแบบมีวันแบบอ่ะกลุ่มๆนี้แต่นี้ครั้งนี้พูดไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ต้องถามว่าอยู่โลกไหนไม่เห็นเนี่ย
พูดไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าไม่เข้า นะฮะก็ใช่ผมรู้ข่าวว่าเหมือนเออพี่ของโตโต้นะครับมีอะไรเขาไปเดบิวต์
ใช่ใช่
ใช่ไหมของ SM
ใช่
เอาเอายังไม่เดบิวต์เหรอ
ยังไม่เดยังไม่เด
แล้วตอนตอนนี้เขาเป็นอะไรอยู่นะ trainee อ่ะก็คือเป็นเด็กฝึกเด็กฝึกใช่ไหมฮะของทาง SM SM นี่มีมีใครอะไรนะครับ ผมผมผมอยู่กรุงเทพดีกว่าครับ ผมผมไม่ไม่ไปเกาหลีดีกว่าผมผมแหลก
ไปภาคใต้ไปภาคใต้อย่างเดียว
ผมผมแหลงเกาหลีไม่รู้เรื่องนะ แหลงเกาหลี มันจะเป็นแบบ <laughs> ตะลังเฮโยอะ คำสบิดอ่ะเออเป็นประมาณนี้
เอ
อะไรเกิดเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่เขาบอกส่งจุ๊บให้หน่อย
อ๋อ ใช่ฮะ
แต่เขาแต่เขาระบุชื่อมาว่าม่อน
เอ้ายกทั้งวันเลยผมไม่ตอบหรอกคำนั้น ยกไปเลย มันเป็นอันสิ่งที่ไม่น่าตอบมากเลยอืมอันนี้ได้ได้อ่าทาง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 อ่าทางนี้ทางส่งส่งทางนี้บ้างครับ
ทางทางนู้นไหมทางนู้นทางนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ฉัน
มาทำอะไร
ถือว่าเป็นเออจังหวะแจกจ่ายความหล่อของอะอะไรนะฮะที่เสิร์ฟมาก ผมผมเสิร์ฟอะไรผมยังไม่ทันเสิร์ฟเลย
เฮ้ยแต่เหมือนได้ข่าวว่ามีมีแฟนคลับ ที่เขามาเนี่ย ที่เขาบอกว่าเหมือนเขามาปูเสื่อน้องตั้งแต่เที่ยงคืนเลยปะ
ครับผม
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมครับท่านไหนครับท่านไหนครับ
จริงเหรอใช่ไหม มันเห็น มันแอบเห็นแวบๆใช่เหรอฮะ พี่ว้าว
ใช่อ๋อเดินผ่านเฉยๆฮะไม่น่าใช่อันเนี้ยอันนี้อันนี้ไม่น่าใช่
เดินผ่าน ในใน มีมีคนไหนที่แบบมาตั้งแต่แบบดึกๆไหมฮะใช่ไหมอุ้ยมาตั้งแต่กี่โมงครับตีห้า
ตีห้า
โอ
อันนี้เขามาวิ่งก่อนเนี่ยตอนเช้า
้ ตีห้าเลยเหรอครับ
โอ้ตีห้าถึงถึงหก
งานงานมันหกโมงเย็นนะครับ พี่เพิ่งรู้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวพี่ไม่เห็นหน้าผมว้าย
อ๋อ โหตีห้า
ตีห้า
พี่คิดว่าตีห้าพี่ทำอะไรอยู่
นอนนะนอนนอน
แล้วแล้วม่อนทำอะไรอยู่ตีห้า
นอนกิ้งไปกิ้งมา
จังหวะจังหวะจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะครับมามาดูกันฮะโอ้เอ้ยก็คิดว่าจะคุยกันยาวกว่านี้
อะไรอะไร
จะรอจะรอ
ก็ฝันไง
จะรอจะรอ
คนเรามันก็มีความฝันด้วย
ใช่แล้วแล้วฝันว่าอะไรครับ
ฝันฮะฝันว่าอะไร
ก็เพื่อแบบมีความจำลางๆจากความฝัน
ไอ้ยนึกนึกออกอยู่นึกออกอยู่
พี่พี่เคยฝันว่าวิ่งหนีอะไรปะเคยใช่ไหมพี่วิ่งวิ่งหนีอะไรครับ
ไม่ผม
อ่ะวิ่งวิ่งหนีแซลมอน
วิ่งหนีผมเหรอ
ไม่ผมผมผมฝันว่ามาเดิน SIAMCENTER
เดินกับใคร
แล้วไงต่อฮะ
เดินเดินกับม่อน
อ่าแล้วเป็นไงบ้างครับได้ซื้ออะไรบ้างไหมฮะ
ซื้อหมูลูลู
อ่าแล้วซื้อแล้วแกะแกะได้ตัวสีอะไร
ตัวทีเด็ด
ตัว ตัวทีเด็ด
เออตัวทีเด็ด
อ้าวไม่รู้ไม่ได้มาเขาดาวน์ไม่รู้
ตัวทีเด็ด
ใช่ไม่ได้มาเขาดาว
อ่าเพราะว่าเขาเขาดาวน์เราก็ไม่ยืนตรงนี้เหมือนกัน
ว้าย
อันนี้อันนี้ต้องควรรู้สึกไงฮะแบบว่าแย่จังเลย
เขาดาวเราก็ชุบ
ชุบอะไรฮะชุบแป้งทอด
ขอโทษ
เนี่ยคือคือแบบไม่ให้เล่นเลยไง
โอเคครับมาจังหวะงั้นเดี๋ยวผมจะเป็นพิธีกรที่ดีครับขอโทษทีครับอ่ะเชิญครับชุบชุบเออชุบชุบอะไรเหรอครับคุณแอลมอน
ว่าไงจ๊ะ
อ้าวก็คือเมื่อกี้การ ก็อุตส่าห์ส่งส่งให้เพื่อนเล่นก็ไม่เล่นด้วย
เมื่อกี้คือกำลังตั้งใจอ่านป้ายอยู่ไงแบบเออเท่ง
ฮะ
เห็นคนที่หน่อยใช่เห็นเป็นป้ายเหมือนกันใช่ไหม นะครับอ่าโปเกมวันนี้กินข้าวอะไรน่ารักจังเดี๋ยวตอบมา
กิน วันนี้กินข้าวกับแอลมอนด์ครับ
เสื้อก็บอกทุกอย่างแล้ว เอาอะไรอีกอะ
ถูกต้อง
เอ้ยเรา
ถูกต้องให้มันโสดแค่เรานี่แหละ
เราเราเราเออไม่มีคนไหนยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีคู่นะครับ ก็ขอให้มีเร็วๆนะครับ หรือหรือถ้าไม่มีก็เอาผมไปไว้ก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ย
ฮะเอาเอาพี่กิจไปไว้ก่อนก็ได้ครับ
ถ้าได้ผมอยู่คนเดียวได้อะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
พูดเลย
เมื่อกี้ผมได้ยินคนร้องอันนี้ Fire Boy ใช่ไหม
ไฟบอย
ใช่ใช่ใช่
คุณร้อง Fire Boy ใช่ไหม
อย่ามาเล่นกับไฟ
อย่ามาอุ้ย
นั้นดัง
มีใครที่นี่โอ้ยพูดไม่ได้พี่เคยเห็นไหมครับที่ อันเนี้ยสมมติว่าเป็นพี่พีพีแล้วผมเป็นพี่บิวกิ้นแล้วก็แบบอันเนี้ยไปดูด้วยกันน่ะ
เอาเขาเขาทำอย่างนั้นด้วยเหรอ
ทำอุ้ยยังถ่ายตัวเองเป็นคนถ่ายคลิป
เอาเหรอเอาเออเออเออใช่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 เขาทำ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 โอ้โหจริตมันแบบ
ไม่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ยืนก่อน
อ่ะยังไงยังไง
ยืนไปทางนู้น อย่ามาเล่นกับไฟ
อ่าคลินิกทันตกรรมใกล้ฉันนะฮะ
เอ้าพี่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 มาทำไมอ่ะ
ร้านหมอฟันเขาได้นะครับ จากฟันใสจัดได้เลยนะครับผม
เหยินเหยินกันใหญ่เลยเหยินกันใหญ่เลย
หรือใครสนใจเรียนเรื่องช่องงานทางนี้ได้เลยครับ
ไม่ผมผมอยากรู้ว่าเหยินแปลว่าอะไรครับเอาฟันเหยินอ๋อไปดัดเอาก็ได้นะครับพี่ เออแล้วแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยมันมันมันตอนนี้มีศัพท์มันตอนนี้มันมีศัพท์อะไรบ้างนะครับฮอปฮอป
ฮอปฮอปนะฮะ
ฮอปฮอปนี่คืออะไรครับฮอป
เยฮอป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 ก็เหมือนเขินไหม
ฮอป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 แปลว่าอะไรครับข้างหลัง
เมคอัพหลุดแบบ
ฮอปฮอปฮอปแปลว่าอะไรครับฮอป
โอ้โห
ฮอปฮอป
มัน feel เหมือนกินอะไรคำใหญ่ๆไหม
อ๋อ
พูดถึงอะไรที่แบบมาแรงช่วงนี้ไหม
แอลมอนหูหมาแม่ตีลังกาเลย
ไหนครับอันไหนครับ นี่นี่นี่ ตีลังกาเลยครับตีลังกาเลย backflip backflip do a backflip
อ่ะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็
เฮ้ย เร็วจัง
เอ้ยหมดเวลาแล้วจริงๆ
กินชาล็อกทีของครับผม
หมดหมดเวลาแล้วนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ก่อนที่จะลาไปเรามันจะมีอยู่ธรรมเนียมหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ I forgot ลืมอ๋ออ่าโอ้โทรศัพท์ใหม่
ไม่ได้เอาขึ้นมา
อ่ะอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
อ๋ออ๋อผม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 มีเสาอากาศนะครับ
เออสนสนใจตึกสยามดิสคัฟเวอรี่นี่ครับเท่าไหร่
ผมผมสนใจตึกสยามพิวัตรนะครับเท่าไหร่ผมมีมีเสาอากาศด้วยฮะ
ฮะพัดลมขาดไหม
พานลงขาดไหม
อ๋อ ขาดพนักงานครับตอนนี้
อ่า มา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 เพื่อไม่เป็นการสาวเลีย
หมูเด้งหมูเด้ง
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
พูดมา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 ทุกคนตอนนี้ครับ ก็เก๊กหน้าสวยๆไว้แต่งหน้าไว้ก็ได้นะครับ
นะครับผมเอาเป็นว่าทุกคนผมให้โอกาสเวลานี้นะครับ เตรียมตัวเติมหน้าเครื่องสำอางทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะ
ทาลิปทาลิป
ให้เวลาสามสามสามวิ
ซับหน้าครับใช้เวลา สามวิครับซับหน้าซับหน้า
เอาเดี๋ยว
มันผมเห็นอะไรแบบๆจีบเด็กซอคอยากไหม
สวยฮะตอนนี้
ไม่ยากครับ
เด็กสอคอไม่ยากครับ ถ้ามีอัลมอนด์ไม่มันซื้อถั่วมา ซื้อถั่วมาจีบ
เขาล็อกมงไว้แล้วครับ
แม่
จีบไปก็ไม่ติดหรอก
เราก็คิดไปไกลเลย
อ่ามามามาเพื่อไม่เป็นการ
มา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 
มามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไม่เป็นการสาวเลียเสียเวลา
นะฮะมาแล้วจังหวะนี้นะฮะงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะนับให้ทุกคนนะฮะเอาเหรอ
คุณต้องวิ่งรอบๆนะครับ คุณจำได้ไหม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังบ้างข้างหลังบ้างข้างหลังบ้าง
ข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังข้างหลัง ไปครับไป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 
เขาไปไกลมากเลยเอาไปตรงนี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เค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 
นู่นนู่นนู่นซ้ายขวาายขวาซ้ายขวา
ข้างบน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 
ข้างบนครับข้างบนข้างบนข้างบนมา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 ติดทุกคนนะครับ ติดทุกคน
ไม่ไล่เหรอ
พี่กิตด้วย
โอเค จบ
โอเค
ฮะจบการจบการที่
ใช่ครับ ก็วันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ก็ยังไงนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับในวันนี้ที่หลายล้านชีวิตเลยนะถึงไหม
ประมาณสองแสนสองแสน
ก็นะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยจากที่
อ่า
ปกติอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้สำหรับผมนะเพราะผมอาจจะไม่ได้มีฐานเท่าสองคนนี้
ใช่ครับ โอ้
ว้าว
ไม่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 เราก็หนาเราก็หนา
นะฮะก็นะครับก็ตื่นเต้นนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่อย่างน้อยก็มาเจอพวกเราใช่วันนี้ก็มีทั้งเพื่อนๆที่แวะมาดูแล้วก็มีพวกผมสองคนที่เอ้ยสามคนนะครับที่ออกมาร้องเพลง
ใช่
ก็ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ถือว่า ขอบคุณครับ
อ๋อก่อนนี้ก็ต้องขอบคุณ SIAMCENTER ด้วยนะครับ ที่เชิญพวกเรามานะครับ
ใช่ ถือว่าเป็นการ
ถ้า ไม่เชิญพวกเรามาก็จะไม่ได้เจอทุกๆคนนะครับผม
ใช่
ก็วันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ถือว่าเป็นการเปิดต้นปีที่ดีนะครับ ได้เจอทุกๆคนเยอะขนาดนี้ หวังว่าจะได้เจออีกนะครับ ในโอกาสหน้า
ครับผม ครับผมสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
See you ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ